ครับ สำหรับคำถามท้ายหน่วยนะครับเพื่อจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติในการตอบคำถามหลังจากได้ศึกษาแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดอยู่8ข้อนะครับแล้วก็เนื่องจากเนื้อหาในหน่วยนี้มีอยู่2ตอนตอนละ4เรื่องก็รวมแล้วก็คือ8เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับ จำนวนข้อคำถามท้ายหน่วยก็8ข้อพอดีนะครับสรุปก็คือเรื่องละ1ข้อนั่นเองนะครับคำถามแรกนะครับก็จะถามว่าบทบาทของศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ คืออะไร นะครับ ข้อที่2หน้าที่ของแอปพลิเคชันที่เรียกว่า เกษตรดิจิทัลหรือ Digital Farmer คืออะไร นะครับ ข้อที่3ก็คือหน่วยงานใดที่รับผิดชอบข้อมูลการผลิตด้านการเกษตร จากแอปพลิเคชันในกลุ่มการบริการ ข้อมูลขนาดใหญ่ และนวัตกรรมหรือ Big Data and Innovation ข้อ 4 ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมมีบทบาทอย่างไร ข้อ 5 ข้อเสียของการขายของออนไลน์มีประการใดบ้าง ข้อ 6 ข้อควรระวังในการทำตลาดออนไลน์ที่ควรหลีกเลี่ยงมีประการใดบ้าง ข้อ 7 แพลตฟอร์มของตลาดออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเพราะมีผู้ใช้งานมากที่สุดคือแพลตฟอร์มใด 8. กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าผ่านตลาดออนไลน์มีอะไรบ้างนะครับ นักศึกษาก็ใช้เวลาในการทำ หาคำตอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจารย์ก็ จะเฉลยให้ฟังเลยนะครับ ต่อไปเฉลยนะครับ บทบาทของศูนย์เกษตรแห่งชาติคือ เป็นศูนย์ที่ ทำการรวบรวมสารสนเทศการเกษตร ทั้งหมดจากหน่วยงานต่างๆทั้งในกระทรวงเกษตรเองและกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ ซึ่งมีการรวบรวมมาจาก 10 กระทรวงนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 2 หน้าที่ของแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเกษตร ดิจิทัล หรือ Digital Farmer คือ การรวบรวมงานบริการด้านการเกษตร องค์ความรู้ด้านการเกษตร และเชื่อมโยงบริการ mobile application ของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาไว้ณที่เดียวนะครับ นี่ก็คือ mobile application ที่เรียกว่าเกษตรดิจิทัล ต่อไปข้อ 3 หน่วยงานที่รับผิดชอบข้อมูลการผลิตด้านการเกษตรจากแอปพลิเคชันในกลุ่มให้บริการข้อมูลขนาดใหญ่และนวัตกรรม ที่เรียกว่า Big Data and Innovation ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในการนำความรู้ไปสู่เกษตรกร เพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีหน้าที่รับผิดชอบข้อมูลการผลิตด้านการเกษตร ต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไป 4 ศูนย์เทคโนโลยี เกษตรและนวัตกรรม มีบทบาทเพื่อเป็นแหล่งบริการเกษตรกรในแต่ละจังหวัด ที่รวบรวมองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร ไปใช้พัฒนาต่อยอดการผลิตการเกษตร ซึ่งอันนี้นะครับศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ ตั้งขึ้นในทุกจังหวัด เพราะในแต่ละจังหวัดจะมีศูนย์นี้ของตนเอง ซึ่งเป็นข้อมูลของจังหวัดนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 5 ข้อเสียของการขายตลาดออนไลน์มีดังนี้ ก็คือมีการแข่งขันสูงในประเภทธุรกิจ หรือสินค้าที่มีความนิยมนะครับ ความเชื่อมั่นในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ยังมีน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับการซื้อโดยตรง สินค้าบางอย่างไม่สามารถนำมาขายตลาดออนไลน์ได้ แล้วก็ความไม่ปลอดภัยจากการชำระเงินผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และสุดท้ายก็คือไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าแพงกว่าท้องตลาดได้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อเหลืออีก 3 ข้อนะครับ ข้อ 6 ข้อควรระวังในการ ทำการตลาดออนไลน์ที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่นะครับ การสร้างเนื้อหาที่ไม่มีคุณภาพ การทำโฆษณาสินค้าแค่ชิ้นเดียว ซึ่งมันก็ไม่คุ้มถูกไหมครับ แค่ชิ้นเดียวต้องมีหลายๆชิ้นนั่นเอง การเลือกช่องทางการทำตลาดแบบผิดๆนะครับ การใช้งบประมาณเกินขอบเขตและการซื้อข้อมูลปลอมนะครับ การโฆษณาโดยไม่เจาะจงกลุ่มเป้าหมาย การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็การโฆษณาชวนเชื่อแบบผิดๆแล้วก็สุดท้ายก็คือการเริ่มแคมเปญโดยไม่รู้กลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 7 นะครับ แพลตฟอร์มของตลาดออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะมีผู้ใช้งานที่สุดก็คือ Facebook นะครับ เราจะเห็นว่า Facebook เนี่ยก็ เก็บข้อมูลไว้ได้นานด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พอเราโพสต์ใน Facebook เข้าไปเนี่ยนะครับ พวก ถ้าเราเป็น Facebook สาธารณะนะครับก็คนที่ทั้งเป็นเพื่อนใน Facebook และไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ก็เข้ามาดูได้นะครับโอเค แล้วก็สุดท้ายข้อ 8 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการ ขายสินค้าผ่านตลาดออนไลน์ก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่ 5 กฎหมายนะครับก็คือ 1 ก็คือกฎหมายภาษี e-payment ซึ่งเกี่ยวกับการ ภาษีอากรต่างๆนะครับ แล้วก็อันที่2กฎหมายเกี่ยวกับการจดทะเบียนการค้าซึ่งเราทำการค้าต่างๆเราก็ต้องมีการจดทะเบียนถูกต้องไหมครับ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับตัวสินค้าเราก็ต้องไปจดตัวสินค้าว่าเราจะขายออนไลน์เนี่ย ตัวมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าที่เราทำอ่ะมันมีรายละเอียดอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวสินค้าเอง นะครับแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับการโฆษณาซึ่งอันนี้เราต้องรู้ว่า อะไรบ้างที่สามารถโฆษณาเข้าไปได้นะครับซึ่งถ้า อันนี้ถ้าเกิดเราโฆษณาแบบผิดๆก็จะโดนฟ้องร้องมาแล้วก็สุดท้ายก็คือกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานะครับเพื่อไม่จะได้ไม่ต้องมีการ ละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆเราจะเห็นว่าสินค้าที่คล้ายๆกันโฆษณาคล้ายๆกันเนี่ยถ้าเราไปเลียนแบบเขาก็จะมีการฟ้องทางทรัพย์สินทางปัญญาได้นะครับการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ จบคำถามท้ายหน่วยของหน่วยที่ 4 นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีในการเรียนและการสอบครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของการทบทวนเนื้อหาในหน่วยที่ 5 นะคะ สารสนเทศเพื่อการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ นักศึกษา ก็จะเห็นได้ว่าเนื้อหาในหน่วยนี้เนี่ยจะมี 3 ตอนด้วยกัน ตอนที่ 5.1 เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดการ เกี่ยวกับสารสนเทศเพื่อการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ซึ่งจะมีเนื้อหาหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 เรื่อง เรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดในการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายความสำคัญนะคะ เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบและเป้าหมายของการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร เรื่องที่ 3 คือเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ซึ่งเนื้อหาในตอนที่ 5.1 เนี่ย นักศึกษาก็จะต้องตอบวัตถุประสงค์ให้ได้นะคะ ว่า 1. สามารถอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้ เมื่อเราอ่านเนื้อหาในตอนนี้จบนะคะ อธิบายแนวคิดได้ อันที่ 2 อธิบายองค์ประกอบและเป้าหมายของการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้นะคะ ข้อที่ 3 ก็คืออธิบายแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้นะคะ นี่ก็คือ 3 วัตถุประสงค์หลักของตอนที่ 5.1 นะคะ มาดูต่อไปนะคะ เป็นตอนที่ 5.2 เป็นเรื่องของหลักการกระบวนการและกลยุทธ์ในการสื่อสารเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ มีเนื้อหาสำคัญอยู่ด้วยกัน 3 ตอน ตอนที่ 5.2.1 ก็คือเรื่องของหลักการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ตอนที่ 5.2 ก็คือ เรื่องที่ 5.2.2 ก็คือเรื่องของกระบวนการการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ เรื่องที่ 5.2.3 ก็คือเรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร เมื่อนักศึกษาอ่านเนื้อหาในตอนที่ 5.2 เสร็จเนี่ย นักศึกษาก็จะต้องตอบวัตถุประสงค์เหล่านี้ได้ก็คือ 1. อธิบายหลักการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้ 2. อธิบายกระบวนการการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้นะคะ 3. อธิบายกลยุทธ์ในการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้นะคะ ตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่ 5.3 เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ซึ่งเนื้อหาก็จะแบ่งออกเป็น 2 เรื่อง เรื่องที่ 5.3.1 ก็คือเรื่องของเป้าหมายในการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ เรื่องที่ 5.3.2 ก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร โดยเมื่อนักศึกษาศึกษาในตอนที่ 5.3 เสร็จเนี่ยก็จะต้อง ตอบวัตถุประสงค์ 2 ข้อได้ก็คือ 1. นักศึกษาสามารถอธิบายเป้าหมายในการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้ 2. นักศึกษาสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไปใช้เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรได้นะคะเราลองมาดูนะคะว่า ตัวอย่างนะคะข้อสอบนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีวัตถุประสงค์ทั้งหมดกี่ข้อคะมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด8ข้อนะคะข้อสอบของหน่วยนี้ก็ออก8ข้อเหมือนกันนะคะเรามาดูลักษณะของข้อสอบนะคะว่า คำถามเขาจะถามอะไรยังไงบ้างนะคะอาจารย์ยกตัวอย่าง5ข้อนะคะข้อแรกอย่างเช่น คำถามอาจจะถามว่าข้อใดเป็นวัตถุประสงค์ในการสื่อสารของผู้ส่งสาร ตัวเลือกที่ให้ก็คือเพื่อรับทราบเพื่อเรียนรู้เพื่อความพอใจและหนึ่งในนั้นก็คือ เพื่อแจ้งให้ทราบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักศึกษาตอบเพื่อแจ้งให้ทราบก็แปลว่านักศึกษาเข้าใจแล้วว่าวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะมาดูข้อที่2นะคะ ข้อใดเป็นเป้าหมายของการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเองระหว่างนักส่งเสริมกับนักส่งเสริมเขามีเป้าหมายในการสื่อสารยังไงนะคะตัวเลือกนะคะอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป้าหมายของการสื่อสารเนี่ยมีการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมด้วยกันเองนะคะอันที่2ก็คือการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมกับบุคคลเป้าหมายนั่นก็คือตัวเกษตรกรหรือผู้เกี่ยวข้องนะคะอันที่3ก็คือการสื่อสารระหว่างเกษตรกรด้วยกันเองเพราะฉะนั้นตัวเลือกคำตอบนะคะมันก็จะต้องเป็น4ตัวเลือกนี้นะคะแต่ข้ออื่นๆนะคะอาจารย์ก็อาจจะหยิบตัวเลือกอื่นๆมาลวงอย่างเช่นเพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในเป้าหมายการสื่อสารในบทบาทของการเป็นผู้ประสานงานชี้แนะหรือว่าถ่ายทอดความรู้ซึ่งถ้าเราถามว่าเป้าหมายระหว่างนักส่งเสริมด้วยกันเองเนี่ยตัวเลือกที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เป็นตัวเลือกที่ผิดนะคะตัวเลือกที่ถูกก็อย่างเช่นนะคะเพื่อถ่ายทอดความรู้แก่นักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเองหรือเพื่อสร้างความสัมพันธ์และส่งเสริมความเข้าใจเพื่อสร้างแรงจูงใจเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าเราสามารถแยกได้ว่า เป้าหมายของการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมด้วยกันเองคืออะไรระหว่างนักส่งเสริมกับบุคคลเป้าหมายคืออะไรระหว่างนักส่งเสริมกับเกษตรกรคืออะไรนะคะมาดูข้อที่3การบูรณาการองค์ความรู้จากหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันเป็นหลักการใช้การสื่อสารเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรข้อใดก็จะมี จำได้ใช่ไหมคะก็คือหลักการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหลักการสื่อสารแบบ2ทางหลักการสื่อสารที่ต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างกลุ่มเป้าหมายระหว่างบุคคลนะคะแล้วก็ หลักการมีส่วนร่วมนะคะคำตอบที่ถูกสำหรับเรื่องของการบูรณาการองค์ความรู้ก็คือหลักการทำงาน เชิงบูรณาการนะคะข้อที่4การไม่ปล่อยให้ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับจากสื่อมีอิทธิพลในการกำหนดพฤติกรรมด้านไม่ดี ในการทำการเกษตรเป็นกลยุทธ์การพัฒนาตนเองในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะคะเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรข้อใดนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้แล้วล่ะว่าการพัฒนาในเรื่องของการตระหนักรู้ในการเปิดรับสื่อเนี่ย คืออะไรรายละเอียดนะคะการสร้างนิสัยในการตระหนักรู้ในการเปิดรับสื่อการรู้จักแสวงหา ข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวสารที่เป็นประโยชน์การเปิดรับสื่อโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าเราต้องการทราบเราต้องการ เรียนรู้นะคะ หรือเราต้องการหาความบันเทิงอะไรก็ว่าไปเราก็จะต้องมีวัตถุประสงค์ในการเปิดรับสื่อที่ชัดเจน การรู้จักแยกแยะระหว่างความเป็นจริงกับเรื่องที่สร้างขึ้นนะคะ บางอย่างเนี่ยเขาต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์เราก็ต้องรู้ว่าที่ต้นพืชมันโตมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วย นอกจากเรื่องของปุ๋ยยาต่างๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องของพันธุ์นะคะเราก็จะต้องตระหนักรู้ด้วยนะคะเรื่องของ การเปรียบเทียบข้อมูลข่าวสารจากสื่อหลายๆประเภทหลายๆแหล่งนะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าการไม่ปล่อยให้ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับเนี่ยมีอิทธิพลในการ กำหนดพฤติกรรมด้านไม่ดีในการเกษตรนะคะนั่นก็คือ หลักการที่ว่าการเป็นผู้บริโภคสื่อเราจะต้องบริโภคสื่อที่กระตือรือร้นนะคะต้องมีการ ตื่นตัววิเคราะห์ด้วยว่าข้อมูลข่าวสารที่ได้รับนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแล้วอย่าให้มันมีผลต่อพฤติกรรมทางการเกษตรของเรานะคะเราก็ต้องเลือกคำตอบในข้อนี้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของข้อใดเป็นเป้าหมายของการสื่อสารในบทบาทของการเป็นผู้ชี้แนะในการแก้ไขปัญหาในการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรกับบุคคลเป้าหมายนะคะอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะการสื่อสารเนี่ยมันก็จะมีการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเองโดยมีเป้าหมายอยู่ด้วยกัน4ด้านนะคะอีกอันนึงเป็นเป้าหมายของการสื่อสารระหว่างเกษตรกรด้วยกันเองเนี่ยก็จะมี2เป้าหมายนะคะแต่นะคะในข้อคำถามเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกรเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเอาตัวเลือกเรื่องของเพื่อสร้างความสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ เพื่อสร้างแรงจูงใจเพื่อถ่ายทอดความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เราก็ต้องไม่เลือกคำตอบข้อนี้คำตอบที่เราต้องการเลือกก็คือเรื่องของการเป็นผู้ชี้แนะใช่ไหมคะ 2.2 เนี่ยบทบาทในการเป็นผู้ชี้แนะแก้ปัญหาก็คือเพื่อประชาสัมพันธ์แก่เกษตรกรแล้วก็เพื่อเตือนภัยแก่เกษตรกรอันนี้ก็คือบทบาทของ หรือว่าขอโทษ เป้าหมายของการสื่อสารในบทบาทของการเป็นผู้ชี้แนะและแก้ปัญหา นะคะเราก็ต้องเลือกตอบ2ข้อนี้นะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะของ ประเด็นสำคัญนะคะที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารสนเทศเพื่อการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยไปทบทวนนะคะเนื้อหาสาระของ หน่วยที่ 5 สารสนเทศเพื่อการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะและขอให้นักศึกษาประสบกับความสำเร็จในการเรียนค่ะ
ทีนี้เราลองมาทำนะครับคำถามท้ายหน่วยดูนะครับว่าตอนที่เราได้ไปศึกษาจะฮะจากชุดวิชานะครับจากหน่วยนี้มาเสร็จเรียบร้อยนะครับมาฟังสรุปตรงด้านนี้นะครับแล้วเราลองมาทำคำถามท้ายหน่วยนะครับว่านักศึกษานะครับจะสามารถตอบได้ไหมนะครับในข้อแรกนะครับลองบอกประเด็นนะครับประเด็นสำคัญนะครับในการประชาสัมพันธ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นนะครับสำคัญในการประชาสัมพันธ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับในตรงด้านนี้ก็จะบอกว่าประเด็นสำคัญของการประชาสัมพันธ์นะครับมีอยู่ 4 ประการนะครับประการที่ 1 ก็คือเป็นกิจกรรมหรือกระบวนการนะครับที่เน้นย้ำนะฮะกิจกรรมหรือกระบวนการที่สร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีนะครับต่อมาประเด็นที่2นะครับก็คือความร่วมมือการสนับสนุนจากประชาชนนะครับต่อมาก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมองในเรื่องของกลุ่มองค์กรสถาบันต่างๆแล้วก็กลุ่มบุคคลนะครับและสุดท้ายนะครับ ก็คือการประชาสัมพันธ์นั้นจะต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญนะครับของการประชาสัมพันธ์ในข้อที่1นะครับต่อมานะครับคำถามข้อที่2นะครับประโยชน์ของการประชาสัมพันธ์ต่อเกษตรกรมีอะไรบ้างนะครับอันนี้มองในเรื่องของตัวเกษตรกรเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างคำตอบนะครับก็คือทำให้เกษตรกรเกิดความรู้ความเข้าใจนะครับในวัตถุประสงค์และกระบวนการในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับให้เกิดการตื่นตัวสนใจที่จะเกิดการรับรู้ในเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็เกิดการแก้ไขปัญหาได้นะครับต่อมาก็คือในเรื่องของการสร้างความเข้าใจแก้ไขปัญหาความเข้าใจผิดต่างๆนะครับและนะครับประโยชน์ของการประชาสัมพันธ์ต่อเกษตรกรอย่างหนึ่งก็คือทำให้เกษตรกรนั้นสามารถปฏิบัติได้นะครับได้อย่างเหมาะสมได้อย่างถูกต้องนะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์นะครับของการประชาสัมพันธ์ที่มีต่อเกษตรกรนะครับเข้าไปสู่ในข้อที่3นะครับ ข้อที่ 3 หลักการดำเนินการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ พูดถึงหลักการนะครับ ในหลักการดำเนินการประชาสัมพันธ์มีอยู่ทั้งหมดอยู่เห็นไหมครับ มีอยู่ 4 หลักนะครับ ก็คือการที่เราจะชี้แจงเผยแพร่ข่าวสารต่างๆ อันนี้ก็คือหลักการที่จะ inform ไป ต่อมาก็คือ two way communication นะครับ ก็คือการติดต่อ 2 ทางนะครับ หลักต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขความเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็หลักที่ 4 ก็คือมองในเรื่องของการที่จะเป็นในเรื่องของ mass นะครับ ก็คือในเรื่องของการทำประชามติต่างๆนะครับ การสำรวจประชามติตรงด้านนี้จะเป็นหลักนะครับ การดำเนินการประชาสัมพันธ์นะครับ ต่อมาเข้ามาสู่ในส่วนของข้อที่ 4 เลยนะครับ ขั้นตอนกระบวนการนะฮะการสื่อสารเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของขั้นตอนกระบวนการ เราก็จะมองในเรื่องของ step ต่างๆนะครับจำได้ไหมครับ ตามรูปต่างๆตรงด้านนี้นะครับ ในการประชาสัมพันธ์จะมีนะฮะทั้งหมดอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการแสวงหาข้อมูล นะครับจากแหล่งสารสนเทศ ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของการกำหนดนโยบายการวางแผนนะครับ แล้วก็การกำหนดโครงการประชาสัมพันธ์ตรงด้านนี้ ต่อมาขั้นตอนที่3นะครับที่อาจารย์เน้นย้ำไว้นะครับก็คือการปฏิบัติตามแผนนะครับเราพูดถึงเรื่องของ 7C นะครับและสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการประเมินผลนะครับการประเมินผล การสื่อสารตรงด้านนี้ การดำเนินการสื่อสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ตรงด้านนี้ออกมานะครับจะมีทั้งหมดอยู่4นะครับ4 ขั้นตอนนะครับ เข้าไปสู่ในส่วนของข้อที่ 5 แล้วนะครับ ให้อธิบายถึงลักษณะการประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมการเกษตรนะครับ แต่ละลักษณะมาพอสังเขปมีอะไรบ้างลักษณะการประชาสัมพันธ์เห็นไหมครับ ลักษณะการประชาสัมพันธ์อันดับแรกก็คือ งานประจำนะครับก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดทำเอกสารอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ กิจกรรมการพิเศษ อย่างเช่น มีการสาธิตมีกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง กิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ อย่างเช่น การเสริมสร้างความสุขต่างๆ ให้กับชุมชน กิจกรรมในเรื่องของการรณรงค์แก้ไขนะครับภาพลักษณ์อะไรพวกนี้แก้ไขปัญหานะครับ อย่างเช่น รณรงค์การงดเผาตอซังลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่สนับสนุนการตลาด อย่างเช่น การส่งเสริมการผลิตอาหารปลอดภัยนะครับ ผลิตภัณฑ์ทางด้านของเกษตรอินทรีย์ลักษณะนี้ ดังนั้นเวลาที่นักศึกษามองในเรื่องของประเด็นที่อาจารย์ถามนะครับ ว่าลักษณะประชาสัมพันธ์เนี่ยการประชาสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่นะครับ5ประเด็นใหญ่ๆนะครับที่มันเป็นประจำที่มันเป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของชุมชนสัมพันธ์นะครับ แก้ไขปัญหาภาพลักษณ์นะครับ และสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนทางด้านการตลาดนะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อที่6นะครับ ให้อธิบายกลยุทธ์ของการประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับ กลยุทธ์ของการประชาสัมพันธ์มีอะไรบ้างนะครับ มีอยู่5ตัวอย่างนะครับ5ประการนะครับ ก็คือกลยุทธ์ที่มองในเรื่องของกลยุทธ์การวางแผน นะครับว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะฮะรายละเอียดก็มีพอสมควรนะครับเรามองในประเด็นใหญ่ๆก่อนนะครับกลยุทธ์ในเรื่องของการวางแผนต่อมาก็คือในเรื่องของความสะดวกทันสมัยรวดเร็วแล้วก็เหมาะสมก็คือมองในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เอามาใช้ในการประชาสัมพันธ์นะครับต่อมาก็คือในเรื่องของกลยุทธ์ที่จะมองในเรื่องของการที่จะใช้การสื่อสารแบบที่ผสมผสานกันระหว่างสื่อต่างๆตรงด้านนี้นะครับกระบวนการสื่อสารต่างๆที่มามีการผสมกันนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการสื่อสารแบบผสมผสานตรงด้านนี้นะครับ ต่อมานะครับในประเด็นที่4นะครับกลยุทธ์ที่4ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับบางทีที่เราทำ CSR กันนะครับก็คือมองในเรื่องของ การที่ส่งข้อมูลข่าวสารไปเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรและสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิชาการแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีข้อมูลสารสนเทศในด้านการประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการความรู้นะครับเพื่อเอามาใช้เป็นข้อมูลแล้วก็สารสนเทศนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของฐานข้อมูลนะครับที่เป็นแหล่งสารสนเทศในการวางแผนก็คือฐานข้อมูลต่างๆควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูนะครับก็คือมองในเรื่องของฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลด้านงานวิจัยต่างๆนะครับการประเมินผลการวิจัยนะครับต่างๆเนี่ยมันมีออกมาเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีฐานข้อมูลตรงด้านนี้เก็บไว้นะครับฐานข้อมูลด้านสื่อนะฮะสื่อต่างๆที่มีที่ผลิตไว้เนี่ยฮะเราก็เก็บมาไว้เป็นฐานข้อมูลตรงด้านนี้ไว้ตัวสื่อมวลชนต่างๆนะครับข้อมูลทางด้านเกษตรกรเป้าหมายข้อมูลทางด้านแผนงานต่างๆนะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านของการบริหารข่าวสารต่างๆนะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีฐานข้อมูลตรงด้านนี้ไว้เพื่ออะไรครับเพื่อจะเอาฐานข้อมูลทั้ง7ฐานเนี่ยฮะที่สำคัญตรงด้านนี้นะฮะออกมาเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการวางแผนการ ประชาสัมพันธ์นะครับให้มองว่าองค์กรนั้นนะฮะสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงด้านนี้ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาแล้วก็มีการบูรณาการกันเพื่อจะส่งมอบไปให้กับเกษตรกรนะครับสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือการบูรณาการสาร เพื่อการประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับลักษณะเฉพาะของการบูรณาการสารนะครับก็จะมีอยู่3ประเด็นใหญ่ๆนะครับก็คือบูรณาการในเรื่องของเนื้อหานะครับเนื้อหาในงานประชาสัมพันธ์ก็คือเนื้อหาต่างๆที่จะส่งมอบไปให้กับทางด้านของเกษตรกรนั้นมีการบูรณาการเนื้อหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานทางองค์กรต่างๆทั้งภายในภายนอกตรงด้านนี้แล้วก็บุคคลต่างๆนะครับได้มีการรวมนะครับมีการที่เขาเรียกว่าบูรณาการก็คือมีการที่จะมาแชร์ข้อมูลร่วมกันเพื่อจะใช้ในการประชาสัมพันธ์นะครับประเด็นที่2นะครับก็บูรณาการสื่อก็คือใช้สื่อต่างๆนะครับที่มีอยู่นะครับร่วมกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเป็นรูปแบบของสารนั้นนะครับว่าจะต้องมีการบูรณาการสารต่างๆนะครับก็คือรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อเสียงสื่อภาพสื่อวิทยุสื่อ เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็จะมาบูรณาการกันก็คือมีการที่จะรวบรวมต่างๆเนี่ยเพื่อให้การประชาสัมพันธ์นั้นนะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับในหน่วยตรงด้านนี้นะครับก็อยากให้นักศึกษานะครับได้ลองพิจารณาดูนะครับอย่างที่อาจารย์ได้คุยไว้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ในตอนที่ 6.1 6.2 6.3 ซึ่งจะเป็นในการเรียงลำดับราวความคิดนะครับก็คือหลักการทั่วไปการประชาสัมพันธ์แล้วเรามามองในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร แล้วต่อมาตัวหน่วยตอนสุดท้ายนะครับก็จะมองในเรื่องของข้อการใช้ข้อมูล การทำสารสนเทศ สารสนเทศที่มีความสำคัญในการประชาสัมพันธ์ และสุดท้ายก็คือการที่เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จนั้น เราต้องเกิดการบูรณาการในเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จนะครับจากการที่ได้ศึกษาในหน่วยที่6นะครับการประชาสัมพันธ์ในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับ สวัสดีครับ